สวัสดีครับ วันนี้พาทุกๆท่านมาดูขนมถังแตกกันนะครับ ขนมถังแตกนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการทำขนมถังแตกนะครับ ก็ตั้งแต่การคนแป้งไปจนถึงการผสมน้ำเชื่อมนะครับ ให้แป้งนั้นมีความหวานนะครับ เราก็จะมาดูเขาเทใส่กระทะกันเลยนะครับ ดูแล้วตัวนี้จะเป็นในส่วนของ กินเผือกนะครับ ก็คือจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับตัวนี้ก็มาดูครับทางร้านก็มีสินค้าหลายๆอย่างครับ
Wow.
ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของการโรยงานะครับ แล้วก็ทำการอบนะครับ ปิดฝา แล้วก็ค่อยๆเปิดดูแล้วก็มีการแซะขอบนะครับ เพื่อให้ดูแป้งว่าด้านล่างสุกหรือยังนะครับ ก็ปิดกลับมาคืนครับ ตอนนี้ก็มาเห็นแล้วว่าแป้งกำลังจะสุกครับ ก็ทำการใส่มะพร้าวเป็นขนาดแบบมะพร้าวทึนทึกนะครับ ไม่อ่อนเกินไปและยังไม่เป็นกะทินั่นเองนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ปิดฝานำออกไปเพื่อที่จะตัดแบ่งครึ่งนะครับ 1 ชิ้นในราคา 80 บาทนะครับ แล้วก็มีการแบ่งครึ่งชิ้นละ 40 บาทนะครับ โดยทางร้านก็มีสินค้าหลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของขนมเบื้องนะครับ แล้วก็มีขนมหลายๆชนิดเป็นขนมหวานนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังใส่แป้งใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ ให้เกิดความหวานแล้วก็จะทำการตัดครึ่งนะครับทำการตัดครึ่งครับ ทางร้านก็ให้ความรู้ดีมากครับว่าการทำตรงนี้เป็นขนมโบราณนะครับ รสชาติดีมากๆเลย